สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดนะคะที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะหรือหากท่านรู้จักคนที่เกิดในลัคนาเมษหรือว่าราศีเมษก็ฝากกดแชร์เพื่อให้เขานั้นได้รับรู้คลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าคลิปนี้ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขามากๆค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะมาฟังกันค่ะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างหากท่านคิดหวังสิ่งใดท่านจะได้มาหรือไม่การงานการเงินของท่านจะเป็นยังไงบ้างติดขัดมีปัญหาไหมมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษฟังแล้วก็เพื่อที่ว่าท่านจะได้มีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะยังยุ่งๆเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวอยู่ค่ะและที่สำคัญท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหากไม่ใช่เรื่องของการงานนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องของการเงินค่ะก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะการงานของท่านนั้นถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นค่ะมีคนคอยอุปถัมภ์คอยผลักดันและให้โอกาสช่วงนี้ดาวการงานมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีงานของท่านจะให้โชคให้ลาภให้ข่าวดีให้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นค่ะดวงการงานเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนนี้ดวงงานถือว่าโดดเด่นกว่าหลายๆราศีเลยทีเดียวดวงงานเปิดอย่าอยู่นิ่งๆให้ท่านมองหาช่องทางการหาผลประโยชน์ให้กับตัวท่านเองให้ได้มากที่สุดและที่สำคัญปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ท่านจะจัดการได้ไวมากแก้ไขกับปัญหาเก่งมากไหวพริบและไอเดียถือว่าเป็นเลิศกว่าใครนะคะช่วงเดือนนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะเยอะบางท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปหากท่านมีงานที่ยังทำไม่เสร็จหรือว่ามีงานค้างให้เร่งเคลียร์งานได้เลยนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้งานของท่านจะเพิ่มขึ้นชัดเจนมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาการงานยังคงเหนื่อยค่ะงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่จอรอแต่ข้อดีก็คือว่าท่านสามารถเร่งงานได้ผลงานออกมาดีและเป็นที่น่าพอใจสำหรับท่านและผู้ที่ได้พบเห็นผลงานของท่านนะคะ อุปสรรคยังคงมีตามปกติ แต่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านจะแก้ไขได้ไวค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้น มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะ ช่วงนี้ชีพจรรองเท้า เดินทางบ่อยมาก และช่วงนี้ท่านใดที่ชอบทำงานนะคะ จะเป็นเดือนที่ท่านมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเบื่อไม่ค่อยเซ็งอยากจะทำงาน ตื่นเช้ามาก็อยากจะเข้าที่ทำงาน ที่ผ่านมาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรท่านมีโอกาสได้ลงมือทำนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยาย บางท่านจะมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่ามีหุ้นส่วน สัญญาเก่าจบไปจะมีการต่อสัญญาหรือไม่ก็ทำสัญญาใหม่กับเจ้าใหม่นะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงได้รับข่าวที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตามค่ะ และจะเป็นข่าวที่ดีสำหรับตัวท่าน หากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็ให้ท่านเร่งดำเนินการหรือว่าเร่งลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยเดินเอกสารคอยตามเรื่องให้ ช่วงนี้คนจะเข้ามาให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้รับการแก้ไขค่ะ และที่สำคัญท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ เช่นงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ จะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่าง มีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรอง ผลประโยชน์ต่างๆสำหรับตัวท่านด้วยนะคะ และที่สำคัญการติดต่อประสานงานต่างๆ จะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น ท่านใดที่ทำธุรกิจค้าขายหรือว่าทำงานกับชาวต่างชาติ จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน ที่สำคัญการติดต่อประสานงานจะประสบความสำเร็จ หรือไม่ก็มีข่าวดีเกิดขึ้น งานมีความคืบหน้า หากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำทำเลยนะคะ อย่ากลัวว่าท่านจะทำไม่สำเร็จ เพราะหากท่านตั้งใจที่จะทำจริงๆ มักจะสำเร็จทุกครั้งค่ะ จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง แต่ว่าสำหรับในช่วงระยะเวลานี้นะคะสำหรับบางเรื่อง สำหรับการติดต่อบางอย่าง ท่านจะต้องใช้เวลานิดนึง หรือว่าการจะแก้ไขอะไรสักอย่าง ท่านจะต้องใช้เวลานิดหน่อยค่ะ อาจจะช้าบ้างแต่จะสำเร็จในที่สุด ท่านใดที่ค้าขาย ช่วงนี้ยิ่งขยันจัดโปรโมชั่น ยิ่งจะเป็นผลดีต่อตัวท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะเหนื่อยแต่ท่านจะคุ้มค่าเหนื่อยมากๆ ลองมองหาช่องทางใหม่ๆในการขายนะคะ ดวงงานกำลังดีอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆค่ะ อะไรที่ท่านทำแล้วจะเป็นผลประโยชน์ต่อตัวท่านให้เร่งลงมือทำ หากอยากทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ถ้าท่านขนขวายมองหางานท่านจะได้ทำ หรือหากมีไอเดียใหม่ๆ อยากจะนำงานที่ทำอยู่ไปต่อยอด ทำเลยนะคะ ถือว่าดีมาก ช่วงนี้ท่านจะได้พูดคุยพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ บางคนก็จะมีการ บางคนบางท่าน ช่วงนี้จะมีคนนำพาข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆและที่สำคัญช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างช่วงนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควรนะคะการเงินมักจะได้มาจ่ายไปท่านเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษหรือไม่ก็ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้แก้ไขกับการเงินได้ดีค่ะมีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินท่านใดที่ค้าขายหรือว่านักลงทุนรับงานอิสระฟรีแลนซ์เป็นเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีๆด้านการเงินเกิดขึ้นมีโชคจากการเดินทางมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองช่วงนี้นะคะปากของท่านมีเสน่ห์ปากจะให้โชคให้ลาภช่วงนี้วาจาท่านยังคงโดดเด่นนะคะหากติดขัดหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออย่านิ่งอย่าเงียบท่านนึกถึงใครให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะจะสำเร็จอยากจะได้เงินจากตรงไหนให้เร่งลงมือทำบางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินท่านกู้ยืมสำเร็จค่ะจะยื่นเรื่องยื่นเอกสารก็อย่าช้านะคะให้เร่งดำเนินการหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวและที่ผ่านมาการเงินค่อนข้างที่จะติดขัดช่วงนี้ท่านจะพอมีกินมีใช้ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือเหมือนช่วงที่ผ่านมา แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีเมษนะคะช่วงนี้ค่ะจะมีคนที่ท่านรู้จักและเป็นคนที่ใกล้ชิดท่านเขาเดือดร้อนด้านการเงินเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ยังไงก็ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนที่จะให้ใครหยิบยืมเงินช่วยคนอย่างมีสติช่วยด้วยเหตุด้วยผลอย่าช่วยเพราะสงสารนะคะระวัง ช่วยเขาไปแล้วท่านจะลำบากในภายหลังหรือไม่ก็ต้องมานั่งเสียใจเจ็บใจในภายหลังช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างบ่อยค่ะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านจะอึดอัดใจกับคนรอบข้างพอสมควรบางเรื่องช่วยได้ก็ช่วยนะคะหากช่วยไม่ไหวก็อย่าฝืนที่สำคัญค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องนึงค่ะเช่นอยู่ๆก็รถเสียรถพังหรือไม่ก็ บ้านร้าวฝ้ารั่วน้ำหยดอะไรประมาณนี้นะคะ หมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้นมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านเพื่อทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกและหมดเงินไปกับการนัดหมายพบปะผู้คนค่ะมีดวงได้ใช้เงินไปกับงานนะคะเช่นลงทุนหรือว่านำเงินไปต่อยอดขยับขยายธุรกิจร้านค้าซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงสถานที่ทำงานอาคารร้านค้า ระมัดระวังอุปกรณ์การทำงานมีปัญหาให้มากๆ พยายามเซฟข้อมูลไว้หลายๆที่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับท่าน จะมีเหตุให้ท่านต้องจ่ายเงินเป็นระยะระยะด้วย แต่โดยรวมการเงินดีขึ้น ช่วงนี้การงานก็ดีขึ้น แต่จะเหนื่อยหน่อย ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษท่านค่อนข้างที่จะคิดมากคิดเยอะ คิดหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง แล้วท่านจะดีขึ้น พยายามมองหาพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ มาที่การเงิน ขออภัยค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือค่ะ เช่นช่วยเหลือคนชราเด็กคนพิการ คนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีร่ำรวยกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังเงินไหลนองทองไหลมาสวัสดีค่ะ